สวัสดีครับ วันนี้ร้าน MCS Car Detailing นะครับ เราจะมาส่งรถ เกียร์นะครับ SXL Carnival รถตู้ไซส์กำลังพอเหมาะ สีดำนะครับ Aurora Black Pearl เคลือบแก้วกับทางร้านเรานะครับ โปรแกรม ซี เอส ยู สาม ปี มีการปรับผิวส้มพร้อมเลยนะครับ ทำให้สีดำยิ่งดูดุดันมากกว่าเดิมนะครับนี่ ภายหลังด้านท้ายนะครับ สวยๆเลยไฟยาวตลอดแนว ดุดันมาก สนใจอยากให้รถสีสวยเหมือนทั้งแบบคันนี้นะครับ ติดต่อทางร้านได้เลยนะครับ ทั้งใน Facebook Fanpage ไลน์ Official นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เราจะมาส่งรถให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ